สวัสดีค่ะ หนูนาหนึ่งธิดาโสพลนะคะ วันนี้นะคะหนูนาก็มีโครงการดีๆมาฝากนะคะนั่นคือโครงการน้ำใจเล็ก ๆ ให้เด็กไปโรงเรียนนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะนำเงินนะคะ สมทบทุนเนี่ยเอาไปซ่อมแซมโรงเรียนให้กับเด็กๆนะคะ เป็นพวกค่าอุปกรณ์การเรียนค่าอุปกรณ์ต่างๆ ให้กับนักเรียนชุดเสื้อผ้าอะไรพวกนี้นะคะ ให้กับโรงเรียนวัดตาลเจ็ดช่อจังหวัดอ่างทองนะคะ และนี่นะคะหนูนาก็มี ของมาให้ร่วมประมูลด้วยก็คือกระเป๋าค่ะนี่เป็นกระเป๋าหนูนาทำขึ้นมาเองเลยนะคะ มีแค่ สองร้อย ใบบนโลกใบนี้เป็น limited edition เลยนะคะ ยังไงก็อยากให้ช่วยมาประมูลกันเยอะๆนะคะทำบุญร่วมกันนะคะชาติหน้าจะได้เกิดมาเจอกันอีกค่ะ ค่ะงานนี้นะคะก็จัดในวันที่ สอง มีนาคมนะคะ ที่ลานหน้าโตคิวนะคะ มาบุญครองค่ะ ตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ก็อยากจะขอมาเชิญชวนให้มาร่วมประมูลกันเยอะๆนะคะยังไงทำบุญนะคะ เราก็ได้บุญอยู่แล้วกลับคืนมาแถมยังช่วยบอกว่าช่วยเหลือน้องๆนะคะ ผู้ยากไร้เป็นค่าอุปกรณ์การเรียนน้องๆด้วยอยากให้มาทำบุญร่วมกันเยอะๆนะคะมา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 